สวัสดีครับกับแล้วกับ Bacon JameCo Channel ผมวันนี้เจมจะมาเล่นทางด้านของ Yena solo rank support ใน rank Supreme Conqueror นะครับผมก็จะมาเล่นทาง Yena skin ใหม่ skin เวฟนะนี่จะหมดกิจกรรมประมาณวันที่ 28 เนี่ยผมก็สามารถที่จะจับจองกันได้ผมอยู่นี่ร้านค้ากดเข้าไปที่ร้านค้าแล้วผมแล้วก็อันนี้เห็นไหมเห็นหน้า skin ไหมนี่ เนี่ยเลื่อนได้เลยครับผมอยากได้ตัวอะไรเนี่ยสามารถจิ้มดูได้เลยอันนี้ก็เป็นอะไรที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ข้างบนจะเป็น skin ทางด้านของเตียวเซียนล่าสุดนะผม
My songs will resonate across the universe.
นี่เลื่อนมาผมนี่ปึ๊บนี่ครับผม อยู่นี่ครับผมเกือบตัวท้ายเลย แต่นี้เจมมีแล้วไงแต่ถ้าคนไม่มีก็กดเข้ามาซื้อได้ครับผม
My stage must be the pinnacle of audio and visual.
ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมนะ เหลืออีกประมาณ 2-3 วันนะผมสามารถมาซื้อกันได้ครับผมอันนี้ที่เจมจะไปเล่นก็เป็นทางด้านของ Yena rank นะผมก็คือเจาะร้อยแล้วผมแล้วก็ item ก็จะเป็น กึ่งแท้งเหมือน offlane เลยเล่นเหมือน offlane เลยครับผมแต่ว่า rune เนี่ยเอาไปในทางด้านของเจาะร้อยไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะผมเดี๋ยวไปดูข้างในเกมนะเดี๋ยวเจมก็อธิบายคร่าวๆนะว่า support patch นี้ควรทำอะไรบ้างนะผมหนึ่งก็จะมีช่วยฟาร์มแล้วก็โซนมังกรเล็กมังกรใหญ่ dark นะผมเดี๋ยวเจมก็จะบอกข้างในเกมแล้วกัน แต่ก่อนที่ไปชมกันแล้วฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม มานะครับเอา มาแล้ว Yena support solo นะผมอันนี้โซโล่ใน rank <coughs> Supreme นะผม Supreme Conqueror ครับผมเจอ skin เวฟเหมือนกัน มันก็ต้องแย่งชิงกันหน่อยว่าใครเป็นที่หนึ่งของเวฟอ่ะน้องๆก็ต้องเป็นเจมอยู่แล้วผม Yena sup ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ถามว่าดีไหมมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะว่า ป่าเนี่ย เขาต้องมาเปิดหญ้าและใครที่ตัวที่คุมหญ้าเก่งๆเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบว่าตอดเลือดอีกฝั่งได้เยอะมากครับผมเจมก็เลยเลือกที่จะเป็น Yena และอีกอย่างหนึ่งคือเจมเลือก2ตำแหน่งนะกลาง ไอ้ไม่ใช่กลาง sup เขาเรียกว่า อะไร sup กับ
Rave will bring strength and hope to the whole universe.
ป่า กูได้ไอ้นี่ทุกตาเลยเจมได้ support ทุกตาเลยครับผม เดียวเซียนนะผม
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
อันนี้เดี๋ยวเจม ก็ไปช่วยป่าฟาร์มนะ
Keep an eye on our
เจมต้องมาดู blue ก่อน น่าจะเอาตัวเล็กปกติเขาเอาตัวเล็กบนตรงนี้กันอะไม่เอา ไอ้เจมตีรอนะ
First blood.
เพราะ patch เนี้ยต้องช่วย ป่าเพื่อออกไปเอามังกร
Even I have things I'm not good at.
เล็กไว้นะผม
Like being a Baby.
จะต้องขอเวลป่าด้วยนะ น่าสุดยอด
I will lead my members towards the light.
อันนี้เรามาไวมากนะถือว่า
It's my wish and duty.
ไวมากแต่เราต้องคุมพุ่มหญ้านี้ให้ได้นะเราต้องตีหญ้านี้ให้แตก โอ้โหโหนเข้าไปเลยเพื่อน โอ้โหแล้วไม่ได้ยับบอกเลยว่าไม่ได้ยับแล้วได้มังกรเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันมา5ครับผมจังหวะนี้ ต้องเสียฟิกไม่งั้นโดนฟอส
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหได้มังกรเล็กหรือเปล่านี่จะไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าได้มังกรเล็กคือชิลมากเลยเมื่อกี้ต้องออกล้างครับผมเซียวเซียนไม่ชอบล้างนะถือว่าดีอยู่
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
เมื่อกี้เจมเข้าไปแล้วแต่โดนฟอสไม่งั้นทาจิตายนะเจมใส่ทาจิชุดเดียวคือแตกเลย
Appeared. Attack Slayer.
เพื่อนเอา dark เจมก็จะมาดูมังกรใหญ่นะเจมจะลากมังกรใหญ่ออก มันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วนะผม
Slayer has been defeated.
This power,
มีคนตี
it'll spread my song even further.
ลิโป้ตีอยู่ เราก็แค่มายื้อเนี่ยไม่ให้เอาลิโป้เอานะ แล้วก็รอเพื่อน
Rally! Ultimate is not ready.
แล้วพอหลุดเราก็แค่ถอยครับผมอย่าให้มันตอดเลือดเราแค่นั้นเอง
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
ซับแบบนี้เราก็ยึดพุ่มนะผมยึดพุ่มอย่าให้ฝั่งหนึ่งตีมังกรแต่มันก็ตีอยู่ ตีมังกรอยู่ ตีมังกรอยู่ 9,000 เราก็เปิดป่าดูให้เพื่อนนะผม เราก็หลบ เราเอาเหรอเราจะเอาเหรอ เฮ้ยกูลำสอง
Spread my song even further.
โอ้โห ซับพอไอ้ไม่ใช่เมดกูไปไหนอะ โอ้โหเพี้ยน เมดเจมหายโอ้โห เมื่อกี้เจมฝืนจะไปช่วยเจมลำสองแต่มันหลุดออกไปได้ไม่เป็นไร ถือว่าดีอยู่ครับผมเสียสละเพื่อทีมเราแบบว่าแข็งแกร่งเงินเราก็ค่อนข้างที่จะนำช่วยป่าฟาร์มเหมือนเดิมครับผม
Even I have things I'm not good at. Like being a baby.
Rally! Keep an eye on the Spirit Sentinel. On my way!
สวย
Wave will bring strength.
And hope to the whole
An ally has been defeated.
อันนี้คือเจมมีล้างแต่เจมกดไม่ได้เพราะว่ามันมีโอฟแล้วผมมันไอ้นี่ได้ปะ
Double kill. Shut down.
กดล้างก่อนแล้วค่อยกดโอฟนะผม ลืมไปเลย sorry เพื่อน
Triple kill.
ไม่ใช่ไม่ลืมหรอกแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เซตไว้ เราจะออกรองเท้ากันซีซีก่อนนะผม
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
สวย
An enemy has been defeated.
สวย มีล้างเพื่อนมีล้าง แล้วเรามีล้างแล้วเรามีล้างตอนนี้มี จริงอันนี้มีจริง
I will lead my members towards the light.
ไม่โกหกไม่หลอกลวง
It's my wish and duty.
ไม่โกหกไม่โกหกรอบนี้มีล้างไม่กลัวผม ขึ้นไปช่วยโจ๊กหน่อยโจ๊กมันเจ็บหนักอยู่
Ride on, ride on, ride on. Make a wave. Ride on, ride on. We'll travel through time and space.
เซียวเซียนหรือจะมาอุ้ย
Major chord. Bloodbath. Major chord. You have defeated an enemy.
อุ้ยเกือบ
Double kill.
กดโอฟแล้วผมแต่ดีมันตายไปก่อน
Double kill.
เฮ้ยเจ็บได้2ตัวเหรอเชี่ยโคตรเฟี้ยว จริงตอนนี้เราปล่อยอ้อยเล่นคนเดียวผมแล้วเราก็เล่นกับคู่กับโจ๊ก ช่วย carry อ้าวมาแล้ว ออกลองกินนุชดีกว่าผมเอาอึด
An enemy has been defeated.
ไว้ อ้อยคือแบบว่าแรงทะลุโลกไปแล้วดูดิดูอ้อยเล่นดิ ดูดิ หยุดเขาไม่อยู่แล้วจริงๆกับผู้ชายคนนี้
Legendary! An enemy has been defeated.
นี่ครับผมข้อดีของ Yena มันก็
Your team has destroyed a tower.
ได้นะแล้วก็แปลงร่าง แต่ต้องรับให้เพื่อนรับออกด้วยนะ
Your tower has been destroyed.
I will lead my members towards the light.
ตอนนี้ก็เป็นเกมเร็วเพราะเราได้เยอะผมเราสู้มังกรเล็กได้ชิล
Your team has destroyed a tower. Ultimate!
อ้าวอ้อยแตก
Legendary!
ยาเรียบร้
Shut down!
อย ช่วยไม่ได้ครับผม
Shut down!
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Even I have things I'm not good at.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Like being a baby.
จริงๆเจมไม่ควรทิ้งพุ่มนะผมอันนี้ เขาจะดันมา
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
เจมแค่กักไว้ให้เพื่อนไว้นะ
This power will spread my
อ้าวลงมาแล้วสองงัด สองงัดไปแล้วเอง
Been defeated.
และเองสองงัดไปแล้วหิวจีจีน่าจะจบแล้วนะผมอุ้ยไม่ตาย
An enemy has been defeated.
ตายตายหมดจีจีป่ะเนี่ยจบยังน่าจะจบแล้วนะ
Enemy has been defeated.
เข้าไม่ได้เพื่อน เพื่อนเข้าไม่ได้เพื่อน
An ally has been defeated.
ตีป้อมครับผม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมล่างดิเพื่อนทำไมไม่เอาสามทางอะ
Nothing could stop me from pursuing my dreams.
สวยสามทาง
Your team has destroyed a tower.
สวย
An enemy has been defeated.
ท่านี้ก็ไม่ได้ค่อยโชว์เลยนะผมเพราะว่าเราเป็น support อะ support แล้วก็ไอ้นั่นมันเล่นหมดแล้วอะ ถ้าถามมันเล่นมันก็เล่นได้นะผมแต่เราต้องใจเย็นมากเลยเล่นดักพุ่มรอแบบ zone object อย่างที่เจมทำอะมังกรใหญ่แล้วถ้ามังกรเล็กเราเกิดเราพยายามคุมพุ่มบนนี้ให้ได้นะพุ่มนี้เห็นปะ ถ้าพุ่มได้เราก็จะสบายหน่อย เราก็จะไม่ต้องไอ้นี่ เราก็จะตอดที่ฝั่ง ได้ส่วนถ้าแบบ
I will lead my members towards the light.
ว่าเอา dark ก็พุ่มหลังนี้ครับผมข้าง blue กับตรง
It's my wish and duty.
นี้นะ เราจะโซนได้หมดเลย ส่วนถ้าหน้ามังกรก็พุ่มนี้ครับผมนี่พุ่มนี้เลย พุ่มนี้พุ่มเดียวเลยเอาอยู่ มันจะเห็นแต่ถ้ามาจากข้างบนนู้นก็จะมองไม่เห็นต้องไปพุ่มนั้นแทนมันจะมีสองพุ่มแค่นั้นแหละผม ให้แบบว่า
Even I have things I'm not good at.
ดักฆ่ามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อ้อยกู
Like being a baby.
Ultimate. Ultimate.
น่าจบละ
An enemy has been defeated.
GG ครับผม
An enemy has been defeated.
เราพยายามไปช่วยผม patch นี้มันเป็น patch ช่วยไปป่าฟาร์ม
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
นะ เดี๋ยว patch หน้าโดน nerf อีกนะผมป่า ไปฆ่ามันก่อนเพื่อน สวย อันนี้เอาฟิกมาไม่เล่นจริงๆเอาปิดป้อมมาน่าจะคุ้มกว่าแต่ฟิกเอาแบบว่าเอามา skill อาจจะแบบต้น late game อะเราเอามาไล่พวก carry ตัวบางได้ผมแต่นี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยเพราะเพื่อนเรา <coughs> ทำไว้หมดแล้วผมนี่ผมก็ประมาณนี้ผมก็เห็นมีคนบ่นอยากเห็นเจมเล่น support ก็จัดไปดิเจอ Yena support ใน rank super ไอ Supreme Conqueror นะผมก็ประมาณนี้ผม ไม่ได้ทำเลยเพื่อนเล่นหมดเลยอันนี้ก็โซโล่นะผม ก็ damage เกือบเท่า offlane ก็เอาง่ายๆคือช่วยป่าฟาร์มแล้วก็ไปเล่นทางด้านของมังกรเล็ก โซนมังกรเล็กแล้วก็ส่วนถ้าต้นเกมเนี่ย Dark หรือมังกรเนี่ยมีผลมีค่าเท่ากันนะ มันจะไปแย่งกันตรงมังกร8มากกว่า ก็ถ้าเพื่อนอยากได้ Dark ก็โซน Dark อย่างที่เจมบอก2พุ่มหลัง red กับตรงข้างป้อม ตรงพุ่มป้อมแต่ถ้าอยากได้มังกรก็หลัง blue ข้าง blue กับตรงพุ่มตรง ป้อม พุ่มป้อมกลาง ก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่องของเจมด้วยครับผมก็ยังก็พอเล่นได้นะผมสำหรับ Yena ก็พอดีเลยครับผมมันมี skin มาพอดีแล้วจะมีเด็กๆเรียกร้องไงอยากให้เจมเล่นทางด้านของ support ดูก็จัดไปครับผมอันนี้อ้อยเราก็เกิดแบบเกิดสุด ถ้าอยากเห็นเจมเล่นตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ผมใต้คอมเมนต์นะเลยเดี๋ยวเจมจะมาเล่นให้ดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นตัวอะไร ฝากติดตามไปด้วยครับผม